ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลาม เอส พี นะครับผมมาสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวปืนสไนใหม่นะครับผมมา เดี๋ยวตาแรกใช้เป็นปืนพกก่อนเลยเนาะ อะไรเนี่ยนายนายมาตรงมาต่อยอะไรเราฮะ <coughs> มาวันนี้จะมาโชว์แบบฝีมือสไนเปอร์อันดับหนึ่งสักหน่อยครับก็แบบไม่ได้ขิงหรือแอคอะไรนะครับก็ไปดูที่ฝีมือเอาเนาะ มาดิ โผล่หรือเปล่าเดี๋ยวจะตอดแต่ไม่น่ามาทางนี้เพราะว่าน่าจะออกซ้ายหมดนะ ดูทรงแล้วถ้าเกิดว่ามันบุกทางนี้มันก็น่าจะมีตัววิ่งมาบ้างนะครับ วันนี้ก็มาแบบชิวๆนะแบบอาจจะไม่ได้แบบ มาอะไรมากแบบ ดึงหัวชิวๆดึงหัวหนึ่งนี่ไง เนี่ยดึงแบบชิวๆไม่ต้องผิวไม่ต้องผิวหัวสองไปดีเนี่ย แบบไม่ต้องพงต้องผิวแบบไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะครับพอดีเก่งเกินอะไรเงี้ย <laughs> หยอกนะหยอกนะหยอกหยอกหยอก โอเคมายังซื้อสไนไม่ได้ว่ะ ปะโถเอ้ยเอาไงดี Desert ก่อนไปประหยัดตังค์ประหยัดตังค์ Desert ดีกว่า ที่แรกกะจะเอา เอ็ม สี่ กลัวตังค์ไม่พอผมผมว่าหน้าต่อไปน่าจะซื้อได้นะตาต่อไป จริงๆผมจะไปเล่นแบบลงแบบ สี่ หนึ่ง แบบไต่แรงนะแต่ว่าแบบผมกลัวแบบมันเสียเวลาเกินกว่าจะวิ่งหาปืนกว่าจะอะไรมันก็กินเวลาไปเยอะเกินครับผมก็เลยแบบว่ามาแบบ มาแบบ สี่ สี่ แบบเรียวๆเลยแบบเกิดมาซื้อปืนยิงกันอะไรเลยอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็มากับชุดแรงนะชุดแรงอันเก่าอ่ะเออ อือหือโหงัดว่าวไปทีนึงอือหืองัดว่าวสองที เขินไปดิเขินไปดิผมเนี่ยเขินไปดิ เด็ดเคเปิดเปิดมาก็โอ้โหว่าวสามแม่งเอ้ย อับอายไข่ขี้หน้าจะ ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยเฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอย่ามาตรงมาซุ่ม อยู่ไหนเอ่ย เข้ามาดิครับ อ่ะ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 นี่ไง นี่ไงหัวหนึ่งอัดอัดไปก่อนอัดไปก่อนครับทำไมหรอเอาคิวครับไม่ได้เอาหัวครับอืม พอดีว่าเกมชนะที่สกอร์อืมโทษพี ตายไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรโป้งหัวอืมนี่ไงหัวเมื่อกี้หัวนะ อืม damage damage bug ก็เปล่า เมื่อกี้มันน่าจะหัวนะ ไม่เข้าใจว่า ดี พี ไอ ตั้งเยอะทำไมมันดึงไม่ขึ้นหัววะทุกคน ดึงไม่เคยขึ้นจะขึ้นหัวเลยมาแต่จุดเด่นจุดเด่นวันนี้ไม่ใช่ปืนพกครับปืนสไน เออวันนี้ผมจะมาเล่นปืนสไน สไนเปอร์อันดับหนึ่งครับผมไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเจอกัน สายสไนเนี่ยขึ้นชื่อว่าสไนนี่ต้องซุ่มใช่ไหม เดี๋ยวผมจะยิงแบบยิงแล้วก็เปลี่ยนจุดยิงแล้วก็เปลี่ยนจุดแบบมืออาชีพอะไรเงี้ยแบบอันดับหนึ่งเขาเล่นกันอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่แบบแบบไอ้ไก่ไก่กากายิงอยู่กับที่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะโป้งเนี่ยเปิดนัดแรกก็ว่านัดแรกก็ว่านี่ไงเออแก้เขินหน่อย โอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนโอ้โหหัวมึงบังว่ะมึงเห็นสายสไนยืนแล้วไงวะ ผมท้อท้อเลย มาดีมาดีมาเปล่าถ้าไม่มาจะดันแล้วนะโอเคเหลือสองตัวดันเลยครับผมเราเล่นง่ายแล้ว ผมจะออกซ้ายนะ ไอ้ยี่หัวเพื่อนแม่งมาบังว่ะโอ้จบแล้วมือสไนอันดับหนึ่งแต่ก็ยังครับผมยังมีโอกาสที่เราแก้ต่างตอนนี้เหลืออีกสองตัวนี่ไง มีตัวตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะอ้อมไปยิงมันดีกว่ามันน่าจะยังไม่เห็นผมหรอก เฮ้ยนั่นไงนั่นไงอะไรอ่ะวันผมเห็นมีคนหมอบนะ อะไรครับผมแอบหรอ แอบหรอนี่ไงเข้าตัวสามร้อยไปดิ นี่ไงมือสไนอันดับหนึ่งจำชื่อโอ้โหว้าว นี่ไงจำชื่อไว้รามเอสพีรู้จักเป้ามือสไนอันดับหนึ่งอะไรเงี้ย จำไว้รามเอสพีนะ อย่าลืมไหมน้อง ตอนนี้น่าจะได้สกอร์ไข่เลยปะ มือสไนอันดับหนึ่งนี่ไม่ก็คงไม่ต้องกลัว บนบ้านมีหรือเปล่าเอ่ยไหนดูหน่อยซิ โอเคชนะไปครับผม เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปครับผมเกมนี้คิวตัวเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรไอสายสไนนี่เขาเน้นตอดอยู่แล้วเนาะไม่ได้เน้นแบบคิวเน้นอะไรมากนะเน้นแบบเล่น เล่นยิงไล่เพื่อนเล่นง่ายเลยเนี่ยเน้นยิงแบบตอดๆแล้วก็ไอ้พวกปืนกลปืน Desert แบบยิงตัวยิงอะไร down ไปอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เน้นแบบตอดตัดเลือดอะไรอย่างนี้ตัดเลือดศัตรูไปเรื่อยๆเพราะมันยิงเข้าทีละร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดกลางตัวฟุกฟุกบางทีก็เข้าสามร้อยนะครับผม โอเคมาเกมเปิดมามือสไนดันเลยแล้วกัน รู้จักสไนสายดันแบบแบบสับยิงป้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 งเข้าหัวสี่ตัวอะไรเงี้ยเออ อันนี้ผมโม้นะอย่าไปเชื่อนะถ้าเป็นของจริงนี่โปละโป้งสับไปทีนึง สับไปสองที สับไปสามทีดาวโอ้โหสับทีที่สามถึงดาวอ่ะสับที่สี่ สับทีที่ห้าเข้าตัวไปโอเค ดันเลยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงจะมาปี้มึงจะตั้งไอ้บอทำไมวะ ไม่ได้ดั่งใจเลยอะ เออ อันนี้กระโดดมายังไงเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรชุบเหรอชุบเหรอชุบเหรอไม่ตายสับตัวไหนยิงโป้งเรียบร้อย ช็อตแบบโคตรสวยแบบใครจะมาเก่งกว่าผมนี่ไม่มีแล้วนะดู skill สับ snipe ก็แบบกินขาดแล้วอ่ะเฮ้ยแอบหลังรถหรือเปล่าอืมเรียบร้อยแตกครับผม โอเคก็จบไปแบบสวยงามนะครับผมสกอร์ สี่ศูนย์ เนาะมา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปก็อาจจะสั้นไปนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆหรือมีอะไรมารีวิวผมก็จะมาเอาทำลงให้ดูอีกนะครับผมโอเควันนี้ก็เจ็ดคิวเนาะเจอกันใหม่ครับ